เรามาพูดถึงประเด็นหนึ่งของเรื่องเวกเตอร์กันที่ว่าเด็กๆเนี่ยสับสน ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะพี่ป๊อปเพิ่งสอนเด็กม.5 เรื่องนี้ แล้วก็มีหลายๆคนที่สับสน คือตอนสอนน่ะได้ แต่ว่าตอนไปลุยโจทย์จริงอ่ะมีปัญหาครับ ก็เราพูดถึงคำว่าเวกเตอร์ u เท่ากับ3เวกเตอร์ v ครับ ในคณิตศาสตร์นะน้องๆก็เวกเตอร์เนี่ยบางทีเขาก็ขีดอย่างเงี้ยแหละ ถ้าเป็นตัวเดียวๆ แต่ว่าอ่ะโอเค ขีดอย่างนี้ให้ดูก็ได้นะ น้องๆน่าจะชินอย่างนี้มากกว่าคำว่า u เท่ากับ 3v แปลว่าอะไร แปลว่าสมมุติว่า v พี่ป๊อปเป็นแบบนี้ เวกเตอร์ v พี่ป๊อปเป็นแบบนี้นะครับคำว่า u เท่ากับ 3v ก็คือเนี่ยครับ เวกเตอร์ u ของเราเนี่ยก็จะมีขนาดเป็น 3 เท่า แล้วก็อยู่ทิศทางเดียวกัน ขนาดเป็น 3 เท่า แต่ทิศทางเดียวกัน เวลาเราพูดถึงเวกเตอร์เราจะพูด 2 อย่างก็คือขนาดกับทิศทาง เพราะฉะนั้นขนาด 3 เท่า u เท่ากับ 3v ขนาด 3 เท่า ทิศทางเดียวกัน แต่ว่าถ้าสมมุติว่า u เท่ากับลบ 3v อย่างเงี้ยครับ ขนาด 3 เท่า แต่ทิศทางเป็นไงครับ ตรงข้ามกันครับ น้องๆต้องเข้าใจ ถ้าเท่ากับ 3v ทิศเดียวกัน ลบ 3v ทิศตรงข้ามกัน แต่ขนาด 3 เท่า โอเคเนาะซีเรียสต้องเข้าใจ เพราะว่าวันนี้ตอนข้อสุดท้ายของในห้องคลาสสดซูม มีเด็กทำไม่ได้เยอะ เพราะว่า misconcept ตรงนี้เลยนะครับ